ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
ภารกิจแค่นี้น่ะ ให้หลับตาทำยังได้เลย เอาเถอะ รีบทำให้มันจบๆไปดีกว่า พวก antimatter เหรอ น่าสนใจนี่ ไหนดูซิอัวแค่พวกปลายแถวไม่กี่ตัว แต่ว่า ถึงจะเป็น tutorial ก็เถอะ แต่จะไม่เล่นคงไม่ได้หรอก Warm up เรียบร้อย พวกปลายแถวก็เป็นได้แค่พวกปลายแถว ระดับยิ่งต่ำก็ยิ่งร้องเก่งสินะ คิดว่าจะชนะฉันได้งั้นเหรอ ยังเร็วไป100 ปี จบเกม